สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปจีน เช้าหุ้นจีนเช้าบวก วี ไอ พี เช้านะคะ ตัวเด่นก็คือสามกับเก้าตัวรองก็คือศูนย์กับหกนะคะ สามก็สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า สามเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเนาะตัวเด่นนี้รูดเอาก็ได้เด้อ ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หกก็หกศูนย์หกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า ก็ซื้อตามที่ที่เราติ๊กเอาไว้ก็ได้เนาะ สามตัวก็เจ็ดหกศูนย์ หกแปดเจ็ดหกแปดเก้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะทั้ง วี ไอ พี ทั้งจีนธรรมดานะคะ เพราะของเราก็เข้า ทุกขาเลย ต่อมาจีนบ่ายบวก วี ไอ พี บ่ายนะคะเด่นหกกับศูนย์เนาะเก้ากับเจ็ด หกก็รูดหกศูนย์ก็รูดศูนย์ เก้าก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า สามเจ็ดห้าห้าเก้าเจ็ดหกศูนย์แปดสี่ศูนย์หกสองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเนอะถูกทั้งบนทั้งล่างทั้ง วี ไอ พี เช้า วี ไอ พี บ่ายนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะโชคดีกันทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ